จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ สิบสอง มกราคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นไทยเย็นที่เราให้ไป วันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนาะจ้ะเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกสองหนึ่งสอง ล่างออกศูนย์หกจ้ะสำหรับของหุ้นไทยเย็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็จะไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นไทยเย็นวันที่ สิบสอง มกราคมเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นไทยเย็นวันที่ สิบสอง มกราคมเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นแปดกับเด่นเก้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดก็ให้เก้ากับแปดไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนล จ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่สิบสองมกราคมไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า